สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมครับช่องชัยระเบิด Official ครับ เวลา สิบเอ็ดโมงครับ ทีมงานเราก็ โอ้ กิ๊ก เสือไหมอยากจะเข้าโมโหรถบังไฟเนาะ ดีใจนำเด้ โอ้ชุบลอตเตอรี่ก็ไปขายจังได๋พุ่นเนาะพุ่น
ถ้าถ้าบ่ให้รถบัสจอดเทิงผมก็จะเอาอุปกรณ์ลงผมสิขนลงเองหรอกผมจะไปหานอนวัด
เป็นหยังเขาบอกให้จอดเจ้า
ฮะ
เขาบอกให้จอด
บ่ครับ ว่าท่านให้รถบัสไปปิดหลัง
เว้ย
ผมว่าผมสิขนอุปกรณ์ลงหรอกผมสิไปนอนวัด
บ่บ่ได้นอกลู่นอกทาง ภาษามักคีคือพัง
ฮะ แต่ก็ไว้ใจรับรองหลานนายก
โชคนะจ้า
ก็เลยนอน
เจ็ดแปดเก้า
เนี่ย
แปดเก้าหวยอั้นจ้า
แล้วแต่ เขาข่อยร้ายแล้ว
เนี่ย บวก ตายมาพี่ กลางหัวแล้วก็
โอ้ กำลังเตรียม ความพร้อมนะครับ
ได้ละบอรางวัลที่หนึ่ง
เจ็ดแปดเก้าไม่บอก โอ้ มึงห้องหอดเที่ยงบ่เดี๋ยวนี้เครียดนี่เหรอ ห้องหอดเที่ยงคุณบอก
มากินข้าว
กินเลยกินเลย
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ตักไปบอกคำหนึ่งมันสิตายบอกยายไล่มากินเข่า
ฟาดเจ้าบาทฟาดจะไล่เจ้าบาทฟาดฟาด
เขาบอกฝ่ายหรอกคนมีบุญ
ยายเล่ไม่กินข้าว
บอบอเคยกินล่ะ แต่ที่มาเอิญย่ามเนี่ยกูต้องเอิญดีกว่า
เอาหัวจะลงมือเลยเนาะเบ็ด
มา ก่อนพูดกับ ยายไล่กินข้าวเด้อกับบ่บาเด้อ
ยายเล่กินข้าวเด้อ
ส ฝ่าวสแตกฝ่าวฆ่าข้อตาย
พี่น้อง พี่น้องเบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกินยายเล่ตอดทอดปลาพี่น้องอยู่จังเลย
คันบ่เนาก็บ่ได้กินปลาสลิดเป็นกระไรทอดกินไปหอดพุ่นหน้าเป้าน้ำมันพุ่น คือบอกเก็บไว้กินอยู่อันโกสุมพุ่น
ไปบอกของเจ้าของอ่ะพ่อของเจ้าของ
แม่ก็ไปกินไก่แท้
คอยบ่กินคอยให้เขาเมื่อ
ได้เสร็จแล้วเนาะ
ของอย่างของมันเน่าเหรอติ
แล้ว บ่เขาให้คอยคอยให้เขากินเมื่อแล้วคอยบ่ได้เก็บไว้ คอย
เก็บไว้คือยายแหลม
คอยบ่เคยเก็บอีหลีของกิน
อืม
เน่า
มากคอยบ่เก็บจักเทื่อ
บ่เก็บคือกัน
คอยให้เด็กน้อยกินหมด
ยายไล่ฉันก็บ่เก็บกันฉันก็ทอดกินเฮ็ดกิน
อืมคอยให้เด็กน้อยกินหมด
คือกัน
คือกัน
เออคือกัน
คอยให้เด็กน้อยกินหมด
ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม
อืม
เออ
เก็บไปกับเนา
บางเทื่อมันก็เน่า
อืม
กินบ่ทัน
มันไม่ต้องเก็บแล้วก็ทอดกินเอื้อนกันมากินอย่างนี้ล่ะ
ออกดังหินๆอยู่มื้อนี้
อันนี้ตั้งแต่ทำเมียฮะ เห็นไร
ออกได้ที่นี่นะ
อันนี้ตั้งแต่เมียให้วัดเด้เนี่ย
เอาเหม็นดอก
เออคอยให้พวกแม่โดมมันยังกินมั้ยล่ะ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกัน
เขายังสวดอยู่คือเก่าอยู่ไหม
เออไปกินโกซุมกันเลย
วันนี้ก็แซ่บเด้ยายไล่
แซ่บแล้วเนาะกิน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 ลงไป
มันบ่เหม็นเด้ โอ้ยยายไล่ซิมเด้เฒ่า
เนาะเขาบอกกิน
โอ้ย
เขาจะไปกินข้าวหมู
อืม
คะน้าหมูกรอบเขาเขียนเขากินเป็นแซ่บเป็นแซ่บ
ว้าวว้าว
ว้าวว้าวว้าว อ่ะคนมีบุญ บุญหลายสายเงา ค่าห้องส่งมาแล้วมัน เป็นหนังสืออะไร
หนึ่ง
เขาส่งค่าห้องมาแล้ว
งวดรถงวดล่างวดลูก
มามาพอมา
ว้าย
งวดเต้า
งวดลงขอบทุกวันที่สิบ
มามา
มองอาบน้ำเลิศเลิศแบบบ่มีก่อนแล้วเนาะเบ็ดเนาะ
มองไหน
สามห้องเขาสี่ห้องเขา
เรื่องของระบายอากาศ
เออนั่นแหละ
เปิดให้ออก
ระบายอากาศสองล่างครับ
โอ้ ซูซีกันแล้วครับ แปดสิบ เจ้าเด็ก
ผมเก้าสิบกว่าแล้วก็ยี่ผมแปดสิบหก
โอ้ยตักยังไงเนาะเอ้าเตรียมความพร้อมพี่น้อง สู้สู้ทีมงานวันนี้
ยังมาแรงมันมันจะหลว กินลายไม่จะลดกินลายเขาว่าครับมันจะลดอะไร
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ หัวหายเน่าแน่
โอ้หัวหน่อยโพด มึงบาดเจ็บสาหัส
ไป เว้น เว้น แล้วพอฝนตกเนาะ
มันมือฝนมือน้ำฝน ทุกท่านเนี่ยไปทุกคนเห็นว่ามัน
ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง
ขาวขาวติ โอ้ยเอามาหมดแล้ว
<laughs> สี่โมงเย็นนะพร้อมนะ สี่โมงเย็นพร้อมนะ สี่โมงเย็นพร้อม ทำไมพาทำงานช้า ครับรถไปครับรถไป เฮ็ดหยังมาไป มีทุกมีเยอะเลย อยากรู้ก็โทรมา <laughs> โอ้ ฮอดฮอด ข้าจะเขาเป็นเอกยันช่างอีกหกสิบ <laughs> กิ๊ก กิ๊ก ถ้าสิเขาเป็นเอกช่างอีกหกสิบ กินแล้วกินแล้วไปแก้วนึงแล้วกินอีก <laughs> เฮ้ยเพลงน่ะ
ไปไปอาบน้ำพี่กับน้องกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะยัดไปได้ขอสียางมากจังหน่อย เดี๋ยว เย็นไหมโชค
ยังครับ
เมื่อนี้มีลูกพ่อแม่โซะถิ่มคำว่าอยู่นำ ห้าแดกดักมันเอา
นี่มันสายเกินไปที่ชายหนุ่มจะหนี